เมื่อเด็กวัดกับเด็กวัดเจอกันมันก็ต้องเปิดศึกกันในวัดเลยคุณผู้ชมสภาพนี้วัดรวกอยู่แถวเนี่ยฮะฝั่งธนอีกเหมือนกัน
ดูพี่เขาก่อน กูเรียกตำรวจเลยนะ
โอ้โหเราเกิดขึ้นที่วัดรวกนะฮะคุณผู้ชมบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์57
น้องผู้หญิงล้มลงไปเลยอ่ะ
วันนี้เราได้ไปพูดคุยกับอปพรเขตบางพลัดคุณสัญชัยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกจุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ตอนช่วงสงกรานต์เด็กต่างถิ่นมาเล่นน้ำสงกรานต์
ค่ะ
ในวัดลวกแล้วมันเป็นช่วงที่ในจ๋องวัยรุ่นในพื้นที่ชุมชนวัดลวกเนี่ยหึงหวงทะเลาะกับจอยแฟนสาว
อ่า
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นจากนอกพื้นที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยคราวนี้มันก็เลยไปกันใหญ่กะว่าจะไปเคลียร์กันแล้วก็เนี่ยนะฮะเคลียร์ไม่ลงตัวชุลมุนกันเพื่อนๆก็พยายามจะเข้ามาห้ามปรามแล้ววันนี้เราไปเจอกับญาติของนายจ๋องด้วย ลองฟังดูยืนยันบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ศึกระหว่างเด็กวัดสองกลุ่ม
อ๋อ
มันมาจากจ๋องกับจอยทะเลาะกันแล้วก็เกิดชุลมุนกันช่วงวัยรุ่นที่มันแบบมาเล่นน้ำสงกรานต์เท่านั้นเอง
เรื่องของผู้ชายต่อยกัน แล้วผู้หญิงเนี่ยเข้าไปห้ามแบบว่าเนี่ยก็เหมือนสะบัดกันเนี่ยสะบัดหลุดจะไปต่อยกับผู้ชายจะต่อยกันน่ะ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าผู้ที่เอาไปลงเนี่ยไปลงกันว่า ลักเปิดผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยไง
แต่ผู้หญิงเกี่ยวไหมคือมันหึงหวงกันเหรอในงานอะไรเงี้ย
มันไม่ได้หึงมันไม่ได้หึงหวงกันหรอก
มันยังไงพี่เขาเป็นอะไร
อาจจะอะไรกินเหล้าแล้วเมาสนุกสนานแบบว่าไอ้เนี่ยแหละ อาจจะเมา ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ไม่ใช่ว่าผู้ชายหึงผู้หญิง
อ๋อ ก็คือสรุปแล้วว่าไม่ใช่เรื่องที่เขาพูดกันว่าเด็กวัด สองวัดสองวัดใหญ่คอมเมนต์กัน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับอีกวัดนึงเลยเขาไม่ได้ยุ่งอะไรมีปัญหากับแฟนตัวเอง
มีปัญหากับแฟนตัวเองแล้วก็หึงหวงเพราะมีวัยรุ่นมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่วัดรวกก็เลยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแค่นั้น
เด็กวัดบวรไม่เกี่ยว
เคลียร์กันจบแล้วนะฮะ